หนีว่ะหนีด้วยหนีว่ะ
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนมันมี snipe Sam อย่าอย่าอย่ามันมี snipe มันมี snipe
ได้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  ได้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 
snipe ตรงตึกแห่งตรงตึกตรงห้างปะตึกใหญ่ๆน่ะตรงนั้นเลยเว้ยมันยิง snipe เฮ้ย
โอ้โหเจอคนอยู่ โรคจิตยังไงวะ
ใจเย็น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 เพิ่งเพิ่ง ตามมาตามมาละ
ลาก
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม ดู market ใช่ปะ
ใช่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 
นาตรงนั้นอะ ชุบเลยชุบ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 ให้หมดชุบหมด
หมดยัง
หมดเลยชุบให้หมดเลยชุบหมด
วีวีสวยได้ละ
เลยกด
อุ้ย
นั่นแหละมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นใกล้ๆใน
รอรอรอไม่ต้องห่วงไม่ต้อง รอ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 
มาแล้วมันมาอีกตัวนึงมาอีกตัวนึง
วิ่งเข้ามาชาร์จเหรอ
นี่ไงมันอยู่เนี่ย
ยิงอยู่ยิงอยู่
เอ้ย
บายเพื่อนฉัน อุ้ยโคตรโหดเลยไอ้เหี้ยโคตรโหดเลย
แฮกปะเนี่ย
โหดมากโหดมาก มีคนเดียวโหดมากโหดมาก ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
เฮ้ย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  เฮ้ยวิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนเพื่อนมาให้เร็วเร็วเร็ว
มัน reload มัน reload ลูก
ใจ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 เย็นใจเย็นค่อยค่อยค่อยเออ
เยอะเยอะเยอะ
ไอ้ยจวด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 สวยสวย สวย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 วิ่ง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 จุกวิ่งวิ่งเร็ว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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เหี้ย เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเกมนี้ไม่โคตรเหี้ยเลย
รีแม็กกระสุนรีแม็กกระสุนก่อนรีแม็กกระสุนก่อนรีแม็กกระสุนก่อน
ครับผม มัน มองหลังมันมองหลัง
เออรีแม็กกระสุนก่อนเร็วเร็วเร็ว
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
ชุบได้คนเดียวนะ
นินจาแรมนินจาแรม เอากระสุน armor box armor box armor box เร็วมี perk มี perk
เร็วแป๊บนึงแป๊บนึงกูกำลังไป
เดี๋ยวกูจะฆ่ามันเองเดี๋ยวกูจะฆ่ามันเอง เอ้ยแอบไซมาจากไหนวะแอบไซมาจากไหน หมูมันจะวิ่งเข้ามา ไม่รู้มันแหกเปล่า
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
นี่
ไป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 
วิ่งเรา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 มันยิงกับที่อื่นอยู่
โอเค
มันมองเรามันมองเรา
ไป
จุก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 วิ่งเหมือนน้ำโตะ
ดูแล้วเห็นแล้ว ปืนใครวะเฮ้ยมันมาไอ้ต้นอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ความเร็วความเร็ว
ปืนปืนมานี่ปืนนี่ไงมันอยู่เนี่ยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆกู มันเล่นโลกแต่มันเล่นโลกเล่นโลกวิ่งวิ่งไปวิ่ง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 
มันเล่นโลมันเล่นโล เฮ้ยติดตัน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 
เร็ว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 
โอ้ย โคตรว่า
ไอ้เหี้ยระเบิดบูช็อตเองหมดก่อนไม่ปลดแล้วปาใส่โลกแม่งเลยเหี้ย
ประเด็นคือไม่มีโหลดเอา